สวัสดีค่ะวันนี้
มาดูกันค่ะมะละกอเป็นอะไรแบบนี้มาก
มาก กอกมาบ้านกวนบุ๋มมาเจอมะละกอแป้ลกประหลาดค่ะ
โอ ต้นใหญ่มากเลยนะนี่
ดูนะคะ ดูต้นอยู่ตรงนี้นะคะ น่าจะตัดต้นทิ้งไปแล้วค่ะ แล้วทีนี้เจ้ามะละกออยากเกิดก็แตกกิ่งออกมากิ่ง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 ออกมานะคะ
ลงมา นี่
กิ่งออกมาแล้วก็โน้มโน้มมาอยู่กับพื้นดินค่ะ
โอ้โห
ออกลูกออกหลานค่ะนี่ค่ะ
คงจะอายุยืนมากเลยนะคะนี่
ออกลูกออกหลานดกมากตอนนี้ลูกถึงพื้นแล้วนะคะ
คงจะอายุยืน ดูท่าทาง
นี่ค่ะลูกถึงพื้นแล้วค่ะ
ลำต้นแล้วนะคะ
มะละกอแปลกประหลาดแล้วลูกดกมากเลยค่ะ
แข็งแรง
ลูกดกมากเลยนี่ค่ะ
แต่ว่า แตก แตกกิ่งออกมาเหมือนมีกิ่งไม้นะคะแตกกิ่งออกมาแล้ว
ลูกนี้แหละเหมือนจะสุกเนี่ยโอ้ย อุ้ย
ลูกหนักนะคะ
อุ้ยหล่นเลยค่ะ ลูกนี้ตายแล้ว
ลูกหนักแล้วก็เลย
สงสัยจะได้กินลูกนี้แล้วค่ะเนี่ยเพราะว่าจับปุ๊บมันหล่นปั๊บเลยค่ะ
รับลูกไม่ไหว ก็เลยลงมาให้ลูกนอนอยู่กับพื้นดีกว่าเนาะ
นี่ค่ะ ของจริงนะคะ
อุ้มลูกไม่ไหวแล้วมะละกอ
มะละกอมหัศจรรย์บ้านกวนบุ่นของจริงนะคะนี่ค่ะจับปุ๊บมียางนะคะ ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ภาพ ภาพอ่าของปลอมนะนี่มียางค่ะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ
แล้วดูสิคะดกมาก
รับลูกไม่ไหวค่ะเอาวางลูกไว้ในดินก่อนนะ
นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอยู่เพื่อลูกจริง
น่าจะได้พัก
ๆ นะคะดูสิคะเนี่ย
เอออยู่เพื่อลูกนะคะนี่
อยู่เพื่อลูกค่ะ
ให้ลูกนะวางลูกไว้ในดินก่อนนะคะหนักค่ะ
นี่ค่ะ โอ้คือ
รับไม่ไหวค่ะ
มาแตกยอดจนถึงเหมือนงวงช้างเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ยชีวิตเราถ้าเป็นได้ดั่งมะละกอเราดูมะละกอเป็นตัวอย่างนะคะ
ไม่ไม่ มะละกอแถวกกอกกกตูมนี่จะอายุยืนเพราะมันอยู่กับสภาพดินไง
อ๋อ มีความอดทนสูงนี่แหละค่ะ
มีความอดทน
นี่เป็นตัวอย่างให้หยาดเพชรเลยค่ะว่าหยาดเพชร
อยู่ได้นะคะมะละกออยู่แถวกกอกกกตูมนี้อยู่ได้แข็งแรง
มาจากอลันอยากจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะเราต้องดูมะละกอต้นนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
นะคะ อยู่ได้หลายปีนะคะมะละกออายุยืนนะคะ
นี่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นที่อื่นนี้ปีหนึ่งปีนี้ก็ได้ยอดแล้วนะคะ
งอนี่ค่ะแต่ยอดเขายังชูขึ้น
เนาะ
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าอยู่เพื่อลูกจริงๆลูกดกมากค่ะ
ธรรมชาติ
ลูกใหญ่มากนะคะ
ปลูกธรรมชาติมันจะอายุยืนค่ะของแม่ดาก็ตั้งหลาย
นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ยของแม่ดานี่สูงลิ้วขึ้นไป
มะละกอต้นนี้จะเป็นไอดอลของหยาดเพชรชาแนลนะคะ
ไม้ไผ่ลำนึงพอดีเลย
ว่าคุณต้องมีความอดทน
แม่ดาว่าจะตัด
แม้ต้นคุณ
เอื้อมไม่ถึงเนาะเอื้อมไม่ถึงพอสุกก็
โดนตัด โดนตัดยอดตัดตอนไปหมดแล้วแต่คุณ
เอาลงมาก็เละแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
อยู่เพื่อลูกคุณก็ยอมแตกออกมาเพื่อยอดไลค์มาขนาดนี้นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาคนนี้ด้วยนะคะ
เกือบถึงพื้นลูกดกมาก ยอดก็รับน้ำหนักไม่ไหวก็ต้องให้ลูกเกาะอยู่กับพื้น
แปลงผักนะคะ
นี่ค่ะ วางบนพื้นดินนะคะ
มีที่มีน้ำภูเขานะคะน้ำภูเขาก็มาจากภูเขาลูกนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ต้นนะคะเหมือนงวงช้างเลยค่ะมหัศจรรย์มาก
นี่เอาลงมาจาก
นี่ค่ะ
ลูกนี้นะคะ
มะละกอต้นนี้จะเป็นกำลังใจให้หยาดเพชรชาแนลสู้ต่อนะคะ
ทำแปลงผักปลูกผักแต่ว่า
สู้ต่อว่าแม้แต่มะละกอเขาโดนตัดโคนไปแล้วนี่นะคะ ตัดโคนไปแล้ว แต่ เขายัง มีความพยายามดิ้นรนเพื่อชีวิตของเขาเพื่อลูก เขาก็แตกกิ่งก้านมาซึ่งมะละกอต้นนี้น่าจะแก่มากก็ต้นใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากนี่ค่ะโอ้โห ต้นใหญ่มาก นี่นะคะ ถ้าอ่า เอฟ ซี มาจาก มาจากอ่าทางบ้านลุงพลกกอกนะ ก็จะเลี้ยวมาทางเต่างอยค่ะ ประมาณสี่กิโล ก็จะมีทางแยกสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็โค้งขวามามีเสา จะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งหยาดเพชรชาแนลกำลังท้อใจเลยว่าเออเราทำไมปวดแข้งปวดขานะเดินขึ้นเขานิดหน่อยก็ปวด กำลังคิดหาวิธีลด พอมาเจอมะละกอต้นนี้คุณดูสิคะนี่ค่ะตอของเขานะคะ ตอของเขาโดนตัดตายไปแล้วเหมือน จริงๆอ่ะถ้าเขาไม่มีมานะมีความอดทนมะละกอต้นนี้ก็คงตายไปแล้วค่ะ แต่นี่เขามีความอดทนมากเขาแตกกิ่งมาข้างๆนี่ค่ะ ยาวมาเป็นงวงช้างงวงช้างแล้วออกยอดไปจนแตกลูกแตกหลานนี่ค่ะกองอยู่กับพื้นแล้วลูกใหญ่มากเมื่อกี้หยาดเพชรชาแนลไปจับลูกเขา ก้านเปาะปุ๊บสงสัยเขาอยากไปอยู่กับเราเป็นที่ระลึกเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้หยาดเพชรชาแนลสู้ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นหยาดเพชรชาแนลสัญญากับมะละกอต้นนี้ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เราจะรักษาข้อเข่าเราลดน้ำหนักรักษาสุขภาพเพื่อที่ จะ ได้อยู่ กกอกเป็น ขวัญและกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนต่อไปค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี จ๋า ช่วยกดติดตามสนับสนุนหยาดเพชรชาแนล ป้าเพชรคนนี้ด้วยนะคะ มาเจอแรงบันดาลใจแล้วค่ะท้อไม่ได้ค่ะนี่ค่ะ โอ้โหงวงลงมาอย่างนี้นะคะ งวงเหมือนงาช้างเลยแล้วก็นี่ค่ะลูกนี้หยาดเพชรชาแนลก็จะขอเจ้าของ เอาไปเป็นที่ระลึกที่บ้านเผื่อสุกก็จะคงได้กินนะคะ นี่ค่ะโอ้แต่ตอนนี้ปีนขึ้นมาได้ไงนี่จะลงแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอ เอฟ ซี ส่งกำลังใจกดติดตามให้หยาดเพชรชาแนลด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ